สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยากจะมาขอบ่นให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับสั้นๆเกี่ยวกับการทำงานของผมเองเมื่อไม่กี่วันมานี้จะได้ผ่านไปเจอคลาสคลาสหนึ่งนะครับแล้วผมได้ลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อย friendly นัก ไม่ค่อยเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานสักเท่าไหร่เลย ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังในแง่ของการดีไซน์คลาสนะครับว่ามันควรจะทำให้ดีขึ้นในแง่มุมใดบ้าง มันไม่ได้ผิดร้ายอะไรมากนักหรอกครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันตังหงิดตังหงิดใจใช้แล้วรำคาญนิดๆว่ามันน่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้นิดนึง ก็เลยอยากจะมานำมาเล่าสู่กันฟังครับ เริ่มต้นง่ายๆนะครับผมนี่เป็นโค้ดที่ผมเขียนขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่าผมคงโชว์โค้ดจริงไม่ได้ ก็เขียนขึ้นใหม่ แต่ก็ยังคงลักษณะ pattern ของปัญหาที่ผมเจอให้เห็นภาพอยู่นะครับผม ผมมี my consumer client ตัวหนึ่งซึ่งเป็น client library ที่ผมกำลังเขียนขึ้นอยู่เนี่ยซึ่งจะรับเอา connection string เข้ามาตัวหนึ่ง ซึ่งก็เป็น host port ธรรมดานะครับผม แล้วก็รับสิ่งที่เรียกว่า secret client เข้ามาเพื่อการใช้งานคำว่า secret client เนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรก็คือเป็น library ตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น library ของอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งก็เป็น library ที่ใช้ในการดึงข้อมูลที่มี security สูงมาเข้ามาใน in memory ของเครื่องผมเพื่อการใช้งานนะครับ สมมุติให้เห็นภาพ ถ้าเกิดผมอยากจะเปิด socket ไปที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องของผมเนี่ย ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของในการติดต่อเข้าไปใน connection นั้นมันต้องมี password เซิร์ฟเวอร์ที่ผมกำลังทำงานอยู่ด้วยเนี่ยต้องการ password คราวนี้ผมก็ไม่คงไม่เอา password มาใส่ใน config file ไม่ใส่ในเอามาใส่ในโค้ดมันคงไม่ใช่ใช่ไหมครับผมโดยมากแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลที่มีความสำคัญเหล่านี้ที่ security สูงๆเนี่ยเอาไปเก็บในเซิร์ฟเวอร์เฉพาะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเป็นเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น specialist ในการเก็บสิ่งที่มีเก็บข้อมูลที่มี security สูงๆโดยเฉพาะครับผมแล้วเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยเขาจะให้ library มาตัวหนึ่ง เพื่อที่ว่าเอาเวลาจะใช้งานปั๊บ start client ตัวนี้แล้วไปดึงเอาข้อมูล เช่นสมมติ password ไปดึงเอาข้อมูลมาแล้วมาเก็บใน in memory แล้วก็ใช้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับลักษณะอย่างนี้สมมติ secret client resolve secret บอกว่าผมขอ password ของ consumer นี้มันก็จะวิ่งไปต่อไปที่ secret server แล้วก็ดึงเอา password ตัวนั้นต่อเข้ามาใน connection ที่เป็น security ที่มี security ครอบคลุมอยู่นะครับผมใน connection นั้น encrypt ไปอย่างดี มันก็จะส่งเข้ามาผ่าน connection แล้วก็มันอยู่ ใน in memory ของตัว consumer ผม แล้วก็เอาไปใช้นั่นเอง ด้วยวิธีนี้เราก็จะไม่มี password ของเราไปอยู่ใน config file ไปอยู่ในโค้ดอะไรจะไม่มีนะครับ มันจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นตัวเดียวอ่ะซึ่งคราวนี้ ผมเพิ่งเริ่มเขียนคลาสนี้ my consumer client เนี่ย ผมเขียนแค่ constructor มาได้ 1 ตัว ผมก็อยากจะเขียน test แล้วเนาะ เขียน test บ่อยๆเป็นสิ่งที่ดี ผมก็บอกว่าเอ้ยผมไปเขียน test เกี่ยวกับ constructor นี้ด้วย logic ที่ว่าผมอยาก test แค่ว่า logic ว่า validate ในตัว connection string เฉยๆว่ามันต้องมี host colon port นะเราไปเขียน test เริ่มต้น test ง่ายๆนะครับผมที่ผมอยากจะ test ผมก็จะ สร้าง คลาสกับผมขึ้นมานะครับที่ว่าอยากจะ test valid connection string นะครับ test ว่าถ้าเกิด connection มัน valid มันก็ไม่ควรจะ error มันงั้นเถอะเป็น test ง่ายๆ ผมก็บอก host อะไรสักอย่างนึงที่มันเป็น format ที่ถูกต้องนะครับแล้วคราวนี้ผมต้องการ object ตัวนี้มาใส่ ใน constructor ของผม ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้ก็ตามเถอะนะครับ เพราะว่าผมอยากจะ test แค่ connection string บางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าไม่ใช้ก็ใส่ null เข้าไปสิ ซึ่งตัวนี้เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ เพราะว่าการ pass null มันอันตราย ถ้าเกิดว่าต่อไปโค้ดของผมถูกเขียนเพิ่มขึ้น แล้ว null นี้ตัวนี้ถูก pass ไปที่นั่นที่นี่ แล้วมันเกิดถูกใช้ขึ้นมา มันก็จะเกิด null exception ขึ้นได้ และอันที่จริงแล้วถ้าเราดูในโค้ดของผมเองปรากฏว่าอ้าวผมตัว constructor ของผมเองก็มีการ assert non null ของ parameter ตัวนี้ด้วย ดังนั้นก็ เราก็ใช้ null ไม่ได้บางกันเถอะตัวนี้ ผมก็ต้องหา object มันตัวหนึ่ง สร้างไอ้ secret client ตัวนี้มาตัวหนึ่ง เพื่อที่จะเอาแค่ว่าสามารถส่งเข้าไปใน constructor ได้ แทนการใช้ null เท่านั้นเอง ผมก็บอกว่าเอางั้นผมก็ new สิเนาะ new client เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยทั่วไปในความคิดของโปรแกรมเมอร์ของเราเนาะ การ new object ขึ้นมาหนึ่งตัวมันไม่ได้ผิดร้ายอะไรขึ้นมา มันก็เป็นแค่ new เฉย new แล้วไม่ได้ใช้ก็ new แล้วใช้แล้วก็ทิ้งเฉยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมา ถูกต้องไหมคราวนี้ระหว่างที่ผมกำลัง new client ผมเข้าไปดูโค้ดสักเล็กน้อยสแกนดูไปมาผมเห็นไอ้สิ่งนี้ครับ ผมก็คิดว่าอ่ะ ถูกต้องเลย นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าเราอยากได้ client มาตัวหนึ่ง โดยที่เราก็ไม่ได้สนใจจะใช้มันนักใช้ default ก็ได้ว่างั้นเถอะ ผมก็ไป บอกว่า ไหนๆก็มี default ให้ผมใช้ ผมก็ใช้เลยขึ้นมาปั๊บอ่ะโค้ดก็ compile ผ่าน ผมก็สามารถสร้าง object ของผมได้ แล้วผมก็ไป assert อะไรก็ว่าไปของตัวผม นะครับผม ตอนนี้ผมก็ลอง run ดู ซึ่งไอตัว test framework ที่ผมใช้ในตัวโปรเจกต์จริงนะครับ มันจะมี config ได้ว่า จะต้องตัว test เนี่ยใช้เวลา run ต้อง run ภายในกี่วินาที ถ้ามันเกิน 5 วินาทีที่ config ไว้มันจะถือว่า test case run fail นะครับผม ซึ่ง 5 วินาทีนี้ก็พอเหลือแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็น unit test มัน run กันแป๊บเดียว บังเอิญพอผมเอาไป run ปั๊บ เจอว่าเป็น test time out ผมก็งงว่ามันจะ test time out ได้ยังไง 5 วินาที โค้ดผมมีอยู่แค่นี้มันจะ run 5 วินาทีได้ยังไง ไม่ได้ sleep ไม่ได้ wait อะไรนะครับผม ดังนั้น ผู้ร้ายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแน่ๆก็คือตัวนี้พอผมดูโค้ดผมแล้วมันคงไม่ทำเอา ผมก็เลยไปดูข้างในว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำอะไรกันแน่ สิ่งที่ผมได้เจอก็คือไอ้ตรง default client ที่เราเห็น ซึ่งมันก็เป็นการเรียก constructor ธรรมดานี่ครับ แต่บังเอิญว่า constructor ที่เรียกเนี่ย มันมี logic ที่ค่อนข้างหนักอยู่ logic หนึ่งจะเรียกว่าหนักก็มาถูกเรียกว่าเกินไปนิดหนึ่งก็คือว่า ตรง configuration ว่า initialize config เนี่ย ถ้ามันถูก enable by default ก็คือ default เป็น true ไปเลย ดังนั้นเวลาเราสร้าง object secret client ขึ้นมาเนี่ย มันจะเข้ามาใน loop นี้ แล้วตัว class ตัวเนี้ยมันจะเปิด connection เปิด socket ไปที่ secret server แล้วดูว่าเช็คว่าตัว secret server เนี่ย healthy ดีอยู่หรือเปล่า จะด้วยเหตุผลใดที่ผม ด้วย business logic ใดที่ผมไม่ทราบได้เดาว่าเป็นความหวังดีของผู้ดีไซน์ ว่าถ้าเกิดสร้าง Object ขึ้นมาปั๊บ เราจะเช็คเซิร์ฟเวอร์ให้เลยว่า healthy หรือเปล่า ถ้าเกิด healthy จะทำการ initialize อะไรบางอย่าง อันนี้ผมเดา แต่ที่ผมติดใจก็คือ ทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ใน constructor นะครับผม เพราะอะไรผมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าไอ้ตรง constructor ที่ ผมคิด เวลาสร้างคลาสขึ้นมาเนี่ย ผม โดยทั่วไปผมคิดว่าสิ่งที่อยู่ใน constructor ควรจะ initialize ค่าแค่พอประมาณ แค่เป็นค่าเบื้องต้น สิ่งที่ แต่ถ้ามีอะไรที่มันจะต้องทำอะไรหนักกว่านั้น ที่จะ start การประมวลผลอะไรบางอย่างเนี่ย มันควรจะเป็นอีก method หนึ่ง เพื่อให้ user สามารถ control ได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา จะเริ่มใช้งานจริงของคลาสตัวนั้นเนี่ย เขาถึงจะเริ่ม execute method ตัวนั้น นะครับ อย่างง่ายตัวอย่างสมมุติถ้า คลาสนี้ดีไซน์อีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ต่อเซิร์ฟเวอร์ ในตัว constructor ทันทีโดย default นะครับ ถ้าผมดีไซน์อีกแบบหนึ่ง ผมเอาไปใช้อย่างนี้ ผมใช้อย่างนี้ ดีไซน์อีกแบบว่า constructor ทำอะไรแค่พอประมาณเซตค่านั่นนี่นั่นนี่เบื้องต้น แต่ยังไม่ต่อเซิร์ฟเวอร์จริง แล้ว provide อีก method หนึ่งบอกว่า .connect สมมติ .connect ให้ user ไว้ใช้ มันจะ flexible กว่าค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเวลาณจุดที่ user สร้าง object นี้ขึ้นมา อาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันกับที่ user อยากจะใช้ object ตัวนี้เลย Object ตัวนี้อาจจะถูกสร้างใน path ของการ initialize tree ของ Object ทั้งหลายทั้งแหล่มี parent มี child ก็มาลึกเป็น tree ของ Object ต่อๆกันมาเรื่อยๆ ณ ตอนสร้างเนี่ย user อาจจะยังไม่ได้ trigger logic ในการ connect server ก็ได้ อาจจะเป็นแบบ 5 นาทีถัดมาแล้ว user คือบอกโอเคผม initialize ดูทุกอย่างพร้อมแล้วอะไรผมเริ่มจะติดต่อ secret server แล้วล่ะ ผมค่อยมาเรียก connect อีกทีหนึ่ง ซึ่งเวลาเป็นไม่ได้ว่าเวลาที่สร้างกับเวลาที่จะใช้จริง มันอยู่คนละที่กัน มันอยู่ห่างกัน ถ้าคุณดีไซน์คลาสออกมาอย่างเงี้ย มันเปิดผมในมุมมองผมคือว่ามันเปิดโอกาสให้ user มากกว่า ที่จะเลือกได้ว่าตรงไหนที่จะเปิด connection ไปยัง Secret Server จริงๆ นะครับผม นี่เป็นข้อแรกที่ผมบอกว่าที่ผมเรียกดีไซน์มันค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรไม่เป็นมิตรนักก็คือใน constructor ที่ควรจะเป็นอะไรที่สร้างแล้วทิ้งสร้างแล้วทิ้งได้อย่างปลอดภัยเนี่ย คุณกลับเอา logic ที่มี side effect มาใส่ใน constructor แล้วเซตค่า default เป็น true บอกว่าดังนั้น user ทุกคนสร้าง object นี้ขึ้นมาจะเปิด socket วิ่งไป secret server เสมอ คิดว่ามันไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งานสักเท่าไหร่เลยครับผมนะครับโอเค ในเมื่อโดย default มันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเซตเป็น false ก็ได้ว่าไม่ต้อง init ตอนสร้าง object นะครับผมก็เอานี่ object ไม่ใช้ เดี๋ยวผมสร้าง config ขึ้นมา แล้วผมไป disable ซะ แล้วก็เอา config ไปใส่ใน constructor ของ secret client มันก็จะไม่มีอะไรละ ก็คงจะใช้ได้ ผมก็บอก config dot get e config ผมก็หา method จะ set ปรากฏว่าไม่มี เพราะว่า config เป็น immutable นะครับ ก็มีหลาย framework ก็เป็นอย่างนี้ว่าโหลด config แล้วพยายามไม่อนุญาตให้แก้ไข config ให้มัน read only สมมตินะเพื่อป้องกันการว่าสมมติเอา config ไปเก็บไว้แล้วไม่ให้มีบั๊กเกิดขึ้นมามีการเซตค่าใหม่เข้าไปอาจจะพังได้ ก็โอเค ก็พอเข้าใจได้ว่า config เป็น immutable ผมก็จะแบบเมื่อโหลดแล้วเซตไม่ได้ทำไง ผมเห็น constructor นี่ใช่ไหมผมเห็นไอ้ตรง secret config ตัวนี้ secret config นี่มี constructor new secret config constructor ตัวนี้ขึ้นมาซึ่งมันรับอะไร มันรับ object แต่ละตัวแล้วผมมี init config ด้วย ผมบอกโอ้น่าจะใช้ได้ new init config ครับผมก็ใส่ false เนาะ false อันนี้สองเป็นอะไรทำเอา5วิสมมติไว้ก็ไปอ่ะผมเอาสร้าง object config object แล้วยัดเข้าไปตรงก็ได้ ผมไม่โหลดก็ได้ผมว่างั้น แล้วผมก็ไปเจอว่า ไอ้ตรง secret config object ไอ้ constructor ตัวเนี้ยใน library ตัวอื่นเนี่ยนะครับผมไม่เป็น public ก็คือผมมองไม่เห็นตัวนี้ คือผมรู้ว่ามี constructor ตัวนี้อยู่เพราะผม decompile code เข้าไปผมเห็น แต่ว่าผมเรียกใช้งานไม่ได้ นั่นหมายความว่า เหมือนกับว่า framework มันพยายามจะ force ว่า config เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้เฉพาะจากการโหลดเท่านั้น โหลดเท่านั้น ผมก็นะ เหมือน library มันดูยากนะ ก็บอกโอเค ในเมื่อสร้าง Object ไม่ให้ผม new config ตรงๆ ผมก็ต้องโหลดในลักษณะที่เป็น config file เนาะ ต้องทำไง ผมต้องทำอย่างนี้ โหลดลักษณะของ config file แล้วก็เอา config ไปใส่ใน constructor นะครับผม แล้วก็บอกว่า config file enable default เป็น true ใช่ไหม ผมบอกเป็น false มันต้องทำอย่างนี้เลย ผมก็ดูว่ามันชีวิตมันยุ่งยากเนาะ ทำไมต้องบังคับอะไรขนาดนั้น ผมก็ไปลองหาข้อมูลนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่มา จนผมเจออีกอันหนึ่งว่าไอ้ load config เมื่อกี้เนี่ย c config dot load มันมี method มีไหม override ได้ แต่ override เนี่ย ผมต้องรู้ hierarchy ของตัว config จริงนะ ผมต้องใส่อย่างนี้ ว่า parent มันคือ config แล้วก็สิ่งที่ผมต้องการคือ init section แล้ว enable ตัวนี้ ผมบอกว่า อย่างนี้ ผมไปตามอ่านในโค้ดมาเจอ ครับ ก็จะดูสั้นลง ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกัน 10-20 นาทีจนได้มาว่าอันนี้ เอ้ย มันสามารถทำอย่างนี้ได้ แต่ผมก็ต้องรู้ไอ้ hierarchy ของตัวนี้อยู่ดี ผมก็เลยคิดว่า เอ้ยทำไมชีวิตมันยุ่งยากอย่างนี้ constructor คุณก็ทำอะไรแปลกๆ แล้วตัว config คุณก็ดูยากเหลือเกินในการที่จะเล่นแร่แปรธาตุในการที่จะ set option ทำไมถ้ามันทำง่ายกว่านี้นะครับผม อาจจะเป็นแบบมันมีทำได้หลายแบบ ถ้าเป็นผมผมก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าไอ้ decision ในการที่จะ init enable เนี่ย มันเป็น decision ที่ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าถ้ามันเป็น true แล้วเนี่ย มันจะเปิด socket จาก constructor เลย ซึ่งผมเป็น concern ของผมเพราะถ้าคน design class คิดว่า เอ้ย มันเป็น decision ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเนี่ย เอา option ในการ enable disable เนี่ย ขึ้นเป็น top level ได้ไหม ผมก็นี่ถ้าเป็น source can config init boolean ได้ไหม Boolean เนี่ยให้มันใส่ใน constructor เลยได้หรือเปล่า แทนที่ผมจะต้องไปเล่นกับ config ต่างๆนานาข้างล่างสุดขึ้นมาเนี่ย based on ด้วยแนวคิดที่ว่าไอ้การ enable เป็นสิ่ง decision ที่ค่อนข้างใหญ่ที่ user ควรจะตัดสินใจได้เองในการสร้างจาก constructor นะครับผมคุณทำงี้ให้ผมได้ไหม หรือถ้าไม่ได้ ยังไงอีก default ล่ะ คุณมี default client ใช่ไหมคุณมีอีกอันนึงได้ไหมล่ะ ว่าเป็นเขาเรียกอะไร init disable client สร้างไว้ผมอีกตัวหนึ่งได้ไหมอย่างนี้ ซึ่งก็จะว่าโอ้มันก็อาจจะเกินไป มันก็โอเคไม่ว่ากัน หรือยังไง หรือ เอาสร้างให้ method ผมตัวหนึ่งก็ได้อ่ะ static disable new init disable instance อ่ะ สร้าง static method เป็น factory method ให้ผมมาดึงได้ไหมผมได้เรียกเลย ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับการที่ผมจะต้องมานั่งอ่านโค้ดแล้วดูว่า hierarchy ของสิ่งที่ผมอยากได้ disable มันอยู่ไหน คุณสร้างเป็น factory method ให้ผมได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ผมคิดว่าเออมันน่าจะง่ายต่อ user ขึ้นเยอะนะครับผม หรือถ้าให้ดีที่สุดเลยที่ถ้า user friendly สุดๆเลยในเทรนของที่ผมเห็นนะครับผมก็เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า builder นะครับผมเรายกตัวอย่างให้ดูสมมติ ผมจำไม่ได้ชื่อคลาสอะไร HTTP client เหรออันนี้เป็นคลาส Java นะครับผม Official Java Library ผมบอก new อะไรอ่ะ new builder builder นี่คืออะไร builder คือสิ่งที่ object intermediate ก็คือ builder <laughs> ชื่อมันคือ builder object intermediate ที่เขาจะทำให้ใช้ fluent interface ว่า new builder แล้ว dot set option 1 set option 2 set option 3 จนกว่าจะพอใจ แล้วก็เรียก dot build สมมุติว่า client ซึ่งมันจะช่วยยังไง มันช่วยให้เราคนใช้เนี่ยไม่ต้องถึงขนาดเขาไปต้องไปอ่านโค้ดมากมาย เพราะการเซตต่างๆ มันจะถูกซ่อนอยู่ภายใน builder method แต่ละตัว เช่นถ้าผม set connection time out ผมไม่รู้ว่าข้างในมันเซตยังไง แต่ผมเอา input ที่ผมใช้เป็นแค่ input ง่ายๆว่า duration สมมุติ set executor set follow redirect อันนี้คือ option ที่ทำได้ในตัว object เนี่ย มันจะถูกโชว์ให้เห็นเลยในตัว builder ซึ่งมัน friendly ต่อคนใช้มากขึ้นสมมติจะ set อะไร set จึงผมมา set duration connection timeout duration dot of millisec ละอ่ะหนึ่งอย่างนี้แล้วก็เซตอะไรต่อหรือเซตอะไรก็ว่าไปเซตไปได้เป็นสี่ห้าอย่าง จนถึงว่าสุดท้ายพอใจแล้วผมก็บอก build ขึ้นมาปั๊บอ่ะคราวนี้ผมก็จะได้ตัว Object ที่ผมต้องการขึ้นมาแล้ว โดย logic ของการ set config เปลี่ยน config ต่างๆนานามันถูกซ่อนอยู่ในตัว builder ของมันเองครับผม ซึ่งมันดูง่ายง่ายกว่าเยอะเลย ที่ผมจะต้องมานั่งไล่ config เองเพื่อ disable บางอย่าง ถ้าผมอยากจะใช้ builder ตัวนี้กับไอเนี้ยผมจะทำไง ผมเดาอย่างนี้ครับยกตัวอย่างเฉยๆนะ คือผมไม่ได้เขียนให้ดู secret client ไม่ใช่ secret client dot new builder สมมติมาอย่างนี้แล้วบอกdisable init นี่disable init dot build ขึ้นมาปั๊บผมก็ได้ secret client ตัวนี้มาใช้ คือถ้ามี builder ขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ต้องไปนั่งแกะโค้ดข้างใน ผม builder แล้วผม dot ขึ้นมา auto complete ในตัว IntelliJ มันบอกเลยว่า option อะไรที่ผมเซตได้ ซึ่ง option ที่ถูกเซตได้นะมันก็จะเป็น option ใหญ่ ๆ ที่คนดีไซน์คลาสเห็นว่า เอ้ย user ควรจะรู้ควรจะเปิด option ให้ user เซตได้ ซึ่งในกรณีของไอ้ตรง Secret Client เนี่ย option ที่บอกว่าจะเปิด socket ใน constructor เลยหรือเปล่าเนี่ย มันควรจะเป็น option แรก ๆ ที่ควรจะ present ให้ user ได้เห็นว่างั้นเถอะ ดังนั้นถ้าคุณเอา pattern ของ builder มาใช้เนี่ย มันง่ายกว่าชีวิตผมขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็จะมีประเด็นสั้นๆ แค่นี้แหละ ว่ามาบ่นให้ฟังเล็กๆว่าไปเจอคลาสที่มันตะหงิดตะกิดใจในการใช้เล็กน้อยก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ได้มากล่าวร้ายอะไรมากมายนะครับ มันก็เป็นคลาสที่ใช้งานได้ไม่มี bug ใช้งานได้ดีเพียงแต่ว่าอะไรบางอย่างในการดีไซน์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้ได้นะครับ จึงขอฝากไว้โดยเฉพาะไอ้ builder pattern เนี่ยเป็น pattern ที่ค่อนข้างจะน่าใช้พอสมควร ถ้าเกิดว่าใครได้เขียน library อันใหม่ๆนะครับ อยากจะให้ลองพิจารณาใช้กันดู มันจะช่วยให้กับผู้ใช้งานใช้งานง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผม